คือก่อนหน้านี้นะ อยู่ๆ ก็มีภาพปล่อยของ Odyssey มาเป็นโปสเตอร์ โปสเตอร์แรกเลย เป็น teaser โปสเตอร์เลยของ The Odyssey หนังของท่านพ่อโนแลนนี่แหละ
อ่า
ซึ่งทุกคนก็ประหลาดใจว่ารีบไปหรือเปล่า เพราะหนังมันฉายปีหน้า ทำไมเริ่มโปรโมทแล้วด้วยโปสเตอร์
อ๋อที่เป็นโปสเตอร์หน้าปะ
ใช่ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย การปล่อยโปสเตอร์อะไรก็ตามเนี่ย มันหมายถึงว่าตัวอย่างกำลังจะมา
อืม
แล้วมันก็มาจริง
เดี๋ยวนะ ซึ่งปกติการปล่อยโปสเตอร์หมายถึงตัวอย่างกำลังจะมา ซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วผมรอประโยคที่จะพูดต่อมาคือ ซึ่งจริงๆแล้วโปสเตอร์เนี้ยเป็นการหลุดแน่นอน แต่มันไปไกลกว่านั้นใช่ไหม คือตัวอย่างดันหลุดออกมาด้วยเลย ตามโปสเตอร์ออกมาติด
มันไม่หลุดครับ นี่คือแผนโปรโมทที่ Universal วางไว้จริงๆ
ๆ อ้าว สรุปคือไม่ได้หลุดเหรอ
อืม ไม่หลุด ตัวอย่างเนี้ยมันยังไม่มีในออนไลน์ ยังไม่เห็นนะ ในโลกออนไลน์ใน YouTube ยังไม่เห็น ตัวอย่างตัวนี้เนี่ย มาฉายแปะหัวมากับ Jurassic World Rebirth โดยเฉพาะ
อ่ะเดี๋ยวนะ นี่คงจะเป็นการทำงานที่เร็วแบบระดับแบบนรกเรียกพ่ออ่ะ คือ
เพิ่งเปิดกล้องไว้ไม่นาน
ใช่ จริงๆถ้าย้อนกลับไปดูช่องเราเนี่ย อ่านข่าวไปไม่นานนะ แล้วถ้าตอนนี้ตัวอย่างเสร็จเนี่ย มันประหลาดมากนะ มันถือว่าเขาทำงานกันเร็วมาก หรือไม่ก็คงทำงานมาก่อนหน้านั้นสักพักแล้ว แล้วก็ไอตอนที่เรามาอ่านข่าวเรื่อง Matt Damon แป๊บเดียวได้เห็นไอตัวใส่หมวกนักรบอัศวินน่ะ คงเป็นช่วงการทำงานที่ work out มาประมาณนึงแล้วอะซึ่งพี่ได้ดูตัวอย่างแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว
ความรู้สึกเป็นไง ผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่ได้ดู แล้วหลายคนอาจจะไม่ได้ดู แล้วก็อาจจะเข้าไม่ทันตอนที่ดูนี่แบบตัวอย่างนานแค่ไหน เอางี้ก่อน
ตัวอย่างความยาว เจ็ดสิบ วินาที
เจ็ดสิบวินาทีก็ไม่นานเหมือน teaser สั้นๆ
ใช่ เป็น teaser teaser สั้นๆ ใน teaser ตัวนี้แล้วกันนะ ขอเรียกเป็น teaser แล้วกันนะ มันก็จะมี character ของ Jon Bernthal นั่งคุยอยู่กับตัวละครของ Tom Holland ซึ่ง Tom Holland เนี่ย รับบทเป็นลูกชายของโอดิซิอุส ก็คือ character ของ Matt Damon
Matt Damon อ่า
ใช่ ซึ่งก็นั่งคุยกันว่า พ่อหายตัวไปหลังจากเสร็จศึกสงครามครั้งนั้น แล้วก็ไม่รู้ข่าวไม่มีข่าวเลยว่าเป็นตายร้ายดียังไง โดนจับ โดนฆ่าตายไปหรือเปล่า หรือหลงทางหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้เรื่องเลยว่าพ่อหายไปไหน แล้วอยากจะตามสืบให้ได้ว่าพ่ออยู่ที่ไหน
อ่า อืม
ตัวอย่างมีแค่นี้เลย
เหรอ
นั่งคุยกันระหว่าง Jon Bernthal กับ Tom Holland นี่แหละ สั้นๆเลย
อ่า
แล้วก็ตัดภาพมาเป็นแบบฉากที่เห็น Matt Damon ไกลๆ ยังไม่เห็นหน้าเต็มๆนะ เดินผ่านภูเขาลอยอยู่กลางทะเล มีแบบเหมือนซากเรือแตกอะ แล้วก็เห็นตัวละครของ Matt Damon ลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเล สั้นๆ แค่นั้นเลย โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เจ็ดสิบวินะ ต้องจับตามองดีๆเลยนะ ทุกช็อตนี่มีความหมายหมดเลย
อ่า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 
ซึ่งคิดว่าหนังยังถ่ายไม่เสร็จหรอก แต่ว่ามีฟุตแล้วสำหรับการเอามาร้อยเรียง เพื่อจะเล่าเรื่องใน teaser ตัวนี้นะ พูดถึงว่าอย่าง character อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ scene นั่งคุยกันระหว่างตัวละครของ Jon Bernthal กับ Tom Holland ก็ตามเนี่ย แต่ว่าคือเหมือนกำลัง set up เนื้อเรื่องอะว่าภารกิจของหนังเรื่องนี้คืออะไร นอกจากการเล่าการเอาชีวิตรอดของโอดิซิอุสแล้วเนี่ย ก็คือ character ของ Matt Damon แล้วเนี่ย ที่เห็นการผจญภัยตลอดเส้นทางการเดินทางกลับบ้านของเขาเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็คือเรื่องราวของลูกชาย
อ่า
ก็คือ Tom Holland เนี่ย ที่ต้องการตามหาพ่อหรือเปล่า อันอาจจะมีสอง part ที่มาพัวพันกันอยู่
ไม่ได้เล่าเรื่องแค่ฝั่งเดียวใช่ไหม
แล้วไปเจอที่ไหนอะไรก็ว่าไป คิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ
อืมอืม
เออ ซึ่ง character เนี้ยจริงๆตัวละครนี้แล้วกันนะ เคยโผล่มาในทรอยด้วยนะ
อ่าอ่า
ทรอยที่แบทพิตเล่นอ่ะ
ทรอยที่แบทพิตเล่นอ่า
อ่า ใช่ ก็คือมี character โอดิซุสเนี่ยอยู่ด้วย ซึ่งรับบทโดยชอนบีนมาก่อน อ่า แต่ตอนนั้นคือเล่าแค่เหตุการณ์ในทรอยใช่ไหม
อ่า
แต่นี่คือ The Odyssey เนี่ยจะเล่าเหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์ในกรุงทรอยจบไปแล้ว
อ่าที่ลบกันที่หายไว้ป่วงนะ
แล้วก็ ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ character ของแม่ทัพคนนี้แหละที่เดินทางกลับบ้านเนี่ย
อ่าโอ้โห
เป็นไงตัวอย่างสั้นๆแค่นี้ที่เล่าให้ฟังน่าดูไหม สนใจไหม
เอางี้ผมพูดยากว่าจะรู้สึกยังไงกับมันเพราะว่าไม่ได้ดูเลยแต่ว่าผมนึกว่าหลุดแล้วก็อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตก็ไม่คิดว่าจะเป็นแผนหรือว่าอยู่ในตารางการโปรโมทอะไรของเขาหรือว่าเป็นแผนการโปรโมทอะไรของเขาหรอกนะแต่พี่ดูแล้วพี่รู้สึกไงให้ความรู้สึกว่าโนแลนฟิล์มบ้างไหม
อ๋อ อย่างนั้นเลย ยิ่งใหญ่อลังการ sound
โอ้โหเหรอ
สไตล์ภาพ ภาพสไตล์ที่เราเห็นใน Oppenheimer ที่เราเห็นใน Tenet อะ ภาพแบบ
อย่างนั้นเลยเหรอ
landscape เวิ้งๆอะไรเงี้ย โหแบบมันดูแล้วขนลุกไง ยิ่งได้ดูในโรง คือแล้วมันฉลาดตรงนี้นะ เรารู้สึกว่าเราชอบตรงที่มันไม่ปล่อยให้หลุดมาในโลกออนไลน์ก่อนนะ แล้วให้คนดูไปมีประสบการณ์การเห็น teaser ตัวนี้ครั้งแรกในโรงภาพยนตร์นะ แล้วการที่แปะหัวมากับ Jurassic World Rebirth เนี่ย เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันมั่นใจได้ว่าคนที่ไปดู Jurassic World เนี่ยมันต้องมีเยอะ เพราะหนังที่ทางค่ายเขาปั้น
มหาชน
ใช่ หมายมั่นปั้นมือว่าต้องดัง ยังไงก็มีคนเข้าไปดูเยอะ แล้วคุณได้เห็นตัวอย่างของ The Odyssey ในโรงก่อนน่ะ แบบเต็มตาแบบที่ควรจะเห็นในโลกภาพยนตร์น่ะ ก่อนที่จะไปดูออนไลน์ก่อนที่ไปแกะอะไรกันก็ว่าไปนะ แต่ประสบการณ์ครั้งแรกที่คุณได้เห็น first impression น่ะ ของหนังเรื่องนี้คือในโรงอ่ะ ในจอใหญ่ไง
อ่าเอ่อนิดนึงว่าที่ได้เห็นไปไม่ใช่ซีนแบบ นั่งคุยกันและ close up ใกล้ๆ ไม่ค่อยเห็น background ไม่ได้โชว์อะไร ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมมันโชว์เยอะอยู่ใช่ไหม
มันมีภาพประกอบเยอะ ไอ้ฉากนั่งคุยอะอย่างนั้นเลย
อ่า
นั่งคุยคือภาพแคบๆ เห็นหน้า Jon Bernthal นั่งเห็นหน้า
อ่า
Tom Holland กำลังแบบเคร่งเครียดจนน้ำตาไหลเศร้าคิดถึงพ่ออะไรก็ว่าไป ความดราม่าโผล่มา แต่ระหว่างคุยนี่แหละ ไอ้สิ่งที่ตัวละครพูดถึงว่าคนอย่างโอดิซิอุสเนี่ยเขาไม่ตายง่ายๆหรอก เขาเป็นนักรบ เขาเป็นนักผจญภัย เขาเป็นนักเอาตัวรอดนั่นแหละภาพเริ่มมา เราเห็นเป็นปากถ้ำแล้วก็มีกองกำลังยืนอยู่แบบตัวเล็กๆไกลๆ เห็นโอดิซิอุส
อลังการไหม
ขี่ม้าอลังการเลย ขี่ม้าอยู่บนชายหาดแล้วก็เหมือนมีซากม้าทรอยอยู่ เราเห็นอีกฉากหนึ่งเหมือนเรือล่ม แล้วก็เป็นแค่เศษซากกองไม้ลอยอยู่กลางทะเล แล้วก็ตัวละคร Matt Damon ลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเล อะไรเงี้ย มีภาพประกอบพวกนี้อยู่
อ๋อเหรออ่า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 
อืม ซึ่งจริงๆ ถ้าเราเห็นใน YouTube เห็นในออนไลน์อ่ะ มันก็จะแบบไม่ impact มากขนาดนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่พอเราได้ดูในโรงปุ๊บเนี่ย เพลงประกอบมาสไตล์แบบ ซาวด์แทร็กโนแลนน่ะโหมกระหน่ำความยิ่งใหญ่เข้าไปอ่ะ
เออเออ
แล้วรู้สึกว่าเออ มันกลายเป็นได้ผลที่มันสร้างแรง Impact ให้คนดูรู้สึกยิ่งใหญ่ตามอ่ะ แล้วมันควรจะเป็นรู้สึกอย่างนี้ไง เพราะนี่คือมหากาพย์ของตำนานบทประพันธ์ของโลกอันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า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 
คือนับได้เลยนะว่าปีหน้าเนี่ย The Odyssey เนี่ยมันคืออีเวนต์ใหญ่ เหมือนที่ครั้งหนึ่งเราเคยรู้สึกกับ Endgame หรืออะไรก็แล้วแต่นะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าหนังโนแลนน่ะอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วอะ อยู่ในตำแหน่งของอีเวนต์โลกภาพยนตร์น่ะ
อ่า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 โอ้โห สุดว่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะยังไง เอางี้ว่าใครที่ได้ดูคลิปที่เป็น Doc หนัง Update ของเราเนี่ยนะ แล้วถ้ายังไม่ได้ดู Jurassic World Rebirth ก็ตีตั๋วไปดูเพื่อที่จะได้ดูตัว teaser เนี่ยสั้นๆ เป็นซีนสั้นๆเนี่ยมาให้ดูเนี่ย ก็จะได้ตัวนี้ไป
ต้องรีบเข้าด้วยนะ เพราะรู้สึกว่าตัวอย่างตัวนี้มันคือตัวอย่างตัวแรก
อ่า
แล้วช้านิดนึงอ่ะ น่าจะ น่าจะหลุด น่าจะไม่ได้เห็น
ใช่ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้นะ
จะอาศัย Jurassic World เป็นม้าโทจัน
เออ อ่า
เพื่อที่จะให้คนเห็น The Odyssey เนี่ย
แม่หยามเสด็จพ่อเกินไป
ไม่เกี่ยวกับเสด็จพ่อ นี่คือสตูดิโอคิด เรามองอย่างนี้นะ เรามองอย่างนี้
คือจากที่เราเคยพูดว่าหนังโนแลนเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไร ไม่ต้องบอกว่าเกี่ยวกับอะไร ไม่ต้องบอกความยาวเท่าไหร่ ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น บอกวันและเวลามาเลย แค่นั้นคนก็ดูแล้ว ไม่ต้องเอามาอิงอยู่กับหนังเรื่องไหนอะไรเงี้ยไม่ต้อง
อืม
แต่อันนี้ก็โอเค ในเมื่อเขาเป็นแผนการโปรโมทของเขาก็ใครอยากดูก็ไป test กันหน่อยแล้วกันนะ ใครที่ดูโรงปกติกับโรง ไอแม็กซ์ ถ้าเกิดเจอทั้งคู่ก็บอกกันหน่อยแล้วกัน
อืม
ไปออกล่ากัน ดูซิว่าจะใครจะเจอในโรงไหนกันบ้าง
ไม่ได้ตื่นเต้นไปดู Jurassic World ใช่ไหม ไปดูตัวอย่าง Odyssey
เป็นคนที่ทำจูราสสิกนี่จะเสียใจเลยกูร้องไห้
เออ ก็ ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ย้อนกลับไปตอนปี เก้าเก้า ตอนนั้นต้องคิดว่าโลกออนไลน์มันยังไม่แบบว่าเฟื่องฟูขนาดนี้นะ ไอ้โลกอินเทอร์เน็ต
อืม
ไอ้การจะดู teaser หนัง ดูตัวอย่างหนังในโลกอินเทอร์เน็ตอะมันก็ไม่ค่อยมี
อืมอืมอืม
ปรากฏการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ก็คือ คนแห่ไปซื้อตั๋วหนังเพื่อจะดูตัวอย่าง Episode One
Star Wars
ใช่ ตอนปี
<laughs>
เก้าเก้า แล้วมีคนถึงขนาดว่าดูตัวอย่างจบแล้วก็เดินออก
เดินออกโอ้โหทุเรศมาก
<chuckles> ไม่รู้เลยหนัง ร เรื่องนั้นดีหรือเปล่าไม่สนใจเลย ขอดูตัวอย่าง
โอ้โห
Episode One แล้วกลับ <chuckles> แต่อันนี้คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เพราะเดี๋ยวนี้เรามองว่ามันก็แค่ช่วงโพรโมตคู่ไปกับ Jurassic World ระดับหนึ่งแหละ แล้วก็สุดท้ายก็
อ่าอ่า
ก็ลงออนไลน์แหละ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า First impression น่ะ ถ้าคุณอยากเห็น Odyssey ในแบบที่ควรจะเห็นน่ะ ก็ใช้โอกาสนี้ก็ได้นะ สำหรับการไปดูในโรงแล้วกัน
อืม โอเค ตามนั้น ใครไปดูมาแล้ว หรือไปเจอมาในโรงไหนบอกหน่อย จะลง IMAX โรงธรรมดา ทู ดี อะไร โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะไรก็ว่ากันไป ก็เอามาบอกกันหน่อย ว่าเจอกันในโรงไหนนะ จะได้เป็นลายแทงเผื่อคนจะไปตามดูกันมั่ง
อืม
จะได้ไม่เข้าโรงสายไง มันจะมีมนุษย์ที่เข้าโรงแบบ
ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องรีบเออ
เออเดี๋ยวมันจะมีพวกคนที่เข้าโรงแบบ รอทุกอย่างให้เสร็จหมด Digital Sound Check Boy อะไรเงี้ย คือ
<chuckles>
รอจบอันนั้นแล้วค่อยเข้าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอในโรงไหนก็บอกหน่อย
อืม
เผื่อจะเข้าไปเนิ่นๆ จะได้เผื่อดู อ่ะ
อืม
ตามนั้นละกัน ถ้าคุณชอบบรรยากาศการคุยภาพยนตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ช่องเรานะครับ กด Subscribe ด้วย อ่า